เมื่อตอนนั้นเราได้อะไรกันนะรีวิวช็อกโกแลตด้วย
วันนี้แต่งตัวใส่ชูชีพจะไปไหนคะ
ไปเล่นน้ำ
ที่ไหนเอ่ย
แต่แต่แต่ยังไม่มีคนพาลงไป แล้วเรามาเล่นตรงนี้ก่อนมันนั้น ขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อย แต่เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่ง อีกแป๊บหนึ่งเราจะได้ลงใช่ไหมได้จ้ะ
เล่นน้ำที่ไหนคะ
เล่นน้ำ
หันมาทางนี้สิลูก
เล่นน้ำที่
แม่น้ำป่าสัก
เล่นน้ำที่ริมริมแม่น้ำป่าสัก
ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นคะ
ไดโนเสาร์กินค่ะ
แต่สาวกินรองเท้า จิ๊บช่วยน้องหน่อยลูก
รองเท้ากินเนื้อค่ะ ยกขา อะไรอะไร
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเด็กๆก่อนนะคะ พี่จิ๊บช่วยน้องหน่อย
ค่ะเราจะไปเล่นน้ำที่แม่น้ำกันจ้ะ
ไป
ที่น้ำแดดก็นะทางนี้งอมาได้
ไปเลย
ทางน้ำแบบก็ที่โดนทางงานโดนที่หนึ่งเลยจ้ะ
ไปเลยชุดสวย
มาค่ะตามมาค่ะ
ชุดสวย
ไปค่ะ
สวยน้องจะมาเล่นด้วยหรือเปล่า
แม่ก่อนที่
ชุดสวย ถ่ายภาพ
น้ำไหลลงแล้ว
หลังจากที่ไม่ได้ลงมานานนะคะใช่ไม่ลงกันได้เรื่องงามยามดีลงมาสักที ทางนี้ก็ตรงนี้ไม่รู้ว่าน้ำจะเย็นเหมือนเดิมหรือเปล่า
น้ำขึ้นดีจังเลยอ่ะ
ไปลงเลย
ลงไปค่ะ
ตามมานะคะพี่โจน้องเสียยังเก่งเกินด้วยนะ เจ๊งอะไรดีจืนเจ๊งอังแกตามมาก่อนสิคะคุณลูกหยี โอ้ดูตรงนี้สิ
ทางลงจับดีๆนะคะ
เฮ้ยเจ๊ดาตรงอ่ะไม่กล้าลงเดี๋ยวให้คุณ
อ่าเดี๋ยว
ลงได้ลงได้
แม่อุ้ม
อ่ะ มา
เดี๋ยวเราต้องถอดรองเท้าไว้
มาคุณแม่อุ้ม
เออคุณแม่อุ้ม
ก่อนนะคะ
อ่าลงไปเลยก็มีหินข้างล่างอ่ะลงลงได้ลงได้แล้วคุณนา
ไปพี่จิ๊บถ่ายรองเท้าลงมา เธอจะงอขาทำไมจับสิคะลูกยืนสิคะ มาพี่จิ๊บมา
มันมีไม้มันมีไม้ค้ำอยู่นะคะ
เดิน
แล้วก็ต้องจับไม้ค้ำนะคะ
นั่นแหละจับไม้ไว้
เอาเงี้ยไม่ได้
พี่จิ๊บตัวดีๆสิคะดีๆค่ะพี่จิ๊บ
เอาเลย เอาลงเลย
อ่าไป
ค่ะ
อ่าไป
ลงเลยจ้าอ่ะเอาหงายท้องหงายไส้
ไม่หนูกลัวกลัวมันไม่เหมือนเมื่อก่อนน่ะ
ไม่มีอะไรลูก
ไปลงเลยมันเหมือนเลย
อ๋อไม่เดี๋ยวเล็กลงมาก่อน
เอ๊ะกลัวอะไรวะน่ะ
อ่าไปไปลูกหยีลง
แล้วเขาจะถ่ายรูปแล้วเกาะอยู่เนี่ย
อ่าลงไปค่ะว่ายเลยค่ะพี่จิ๊บ
อ่า อ่า
ลงมาสิ
เอ๊ะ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 
อาหยีว่ายสิคะ
แน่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 เออ
เลยเฮ้ยมา
อันเนี้ยแดะแดะแดะลงสองคนก่อนเขาจะถ่ายรูปเด้เขาจะถ่ายรูปดิเด้
มา ไม่เอาลงมาก่อน มันกัดดื้อ
อ่าไหนลองว่ายสิว่ายได้ไหมคะ
เฮ้ยมันไม่เหมือนเมื่อก่อน
ไหวเด้ ฮะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้อะ
มันเป็นยังไงอ่ะ เออมันเป็นยังไงไม่เหมือนได้ก่อน
น้ำเดี๋ยวน่ากลัว
โอ้ยเล็กว่ายน้ำ
เอ้ย
เอาว่ายน้ำมา เอ้ยว่ายน้ำมาเว้ยว่ายน้ำเอ้ยเกาะยายเล็กแย่แล้วเว้ยยายเล็กเกาะแย่แล้วเว้ย
ไม่ใช่เวลา เฮ้ย ใครมันว่ายน้ำวะเนี่ย
มันจะไปตรงไหนเนี่ย
อะไรนะ เฮ้ยเดี๋ยว
จะไปตรงไหนวะเนี่ยฮะ
ปลาหรือคนนู่นน่ะ
จะไปตรงไหนเนี่ยไหน
ปลาหรือคนหรือประเทศ
ไหน
นู่นน่ะ
ไหนวะ
ตรงนู้นน่ะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยว
ตรงแถวแถวท่าเรือ
เฮ้ย
เออเมื่อกี้เห็นมีได้ยินเสียง
อะไร
ปลา
อะไร
ตัวใหญ่มากเลยเหรอ
ปลาเหรอ
ไหน
ตรงนู้นท่านู้นนะเมื่อ
ตรงไหนวะ
ไม่เอากลัวแล้ว
กี้ได้ยินเสียง เอาว่ายไปหายายเล็กเออ ว่ายสิคะลูกหยี
เอาเกาะหลังก็ไว้สองคนเลยเกาะหลังไว้เกาะหลังไว้เกาะนั่นนั่นนั่น ได้ยังไง
ว่ามันไม่มีอะไรปลา
เกาะนะ ที่ไหนอะ ไหว
ลูกหยีลูกหยีว่ายมาหาคุณแม่เด้
บาย
ไหวตรงนี้
ชูชีพลอยป่ะมา เอาเท้าขึ้นไปลูก เอาเท้าขึ้นดิคะ
เนี่ยไหว
เอา
ก็ไหว
หนูเอาเท้าขึ้นดิอ่ะ
เออเออ
ลูกหยีเอาเท้าขึ้นนี่มันลอยไหม
เออร้อย ร้อยตัวได้เว้ยตายได้แล้วมีห่วงยางตายได้แล้ว ไม่ต้องการใช้โป่งแล้ว ตะปูจะอย่าไปรู้จักกระลิง
ไม่รู้จักไง
โน่นกระลิงที่อยู่อยู่
อ่ะมาพี่จิ๊บว่ายมาค่ะ
แบบนึง
แต่ว่ายไปว่ายไปแข่งกันว่าย
มาเลย
ตุ้มตุ้มตุ้มไปเออ
โอ้
ตุ้มตุ้ม
ยอย่าอย่าอย่างนั้นเข้าตาเข้าจมูกฉัน
เออเออเออหินหน้าไปโน่น โน่นหินหน้าไปทางแม่โน่นแม่เขาจะถ่ายรูปปะ แม่เขาถ่ายรูปหินหน้าไปทางแม่
มาว่ายเข้ามาค่ะ
ไปหินหน้าไปหินหน้าไปไหวไปจะออกไหนอ่ะโน่นไหวไปนี่โน่นแม่ก็ถ่ายรูป
แป๊บนึง ก็แกนได้ จื้อเหรอจื้อหน่อย
เออ
จุ๊บจิ๊บมามาทำเสื้อชูชีพก่อนเร็ว
เออไป
ชูชีพบาน
เหรอ
อืม
บานเหรอ แป๊บหนึ่ง
ถ่าย ถ่ายรูปไว้เด้ถ่ายรูปไว้ให้พ่อมึงดู
เออ ฮะนะคะบายบาย มาแล้วไปกันกลับกลับไปหายายเล็ก
เฮ้ยจะเล็กหนีจะเล็กหนี
ไปกันหายายเล็ก
จะเล็กหนีอ่ะ จะเล็กหนีอ่ะ แม่มึงถ่ายรูปมึงใหญ่ แม่มึงถ่ายรูปมึงใหญ่แล้วก้อน
มาว่ายเข้ามาแล้วเด็ก
เร็ว
ว่ายไปเหรอ
ไหวไป แกมันถ่ายรูปมันใหญ่แล้ว
อาหยีเข้าไม่ได้แล้วครับ
นี่ไปได้ไหมดูไปไปโอยหน้าอยู่นู่นไปไปคู่กันเลย
ไม่ ไม่
ทำไมแล้ว
จะนอนอยู่เฉย
อร่อยหน้าทีนี้อร่อยไป เดี๋ยวแม่ไปจับเดี๋ยวไปจับแม่ไปจับ
จับมือกันดูกลัวเราไป ฮะ อะไร
มาล้างตัวบนบ้านต่อใช่ไหมคะ
เออใช่ใช่ เอาน้ำไป คุณยาย
อ่ามาบ๊ายบายกันแล้ว